สวัสดีครับพบกับช่องคนหมีรีวิวนะครับผม วันนี้ผมจะมาลง dungeon แมลงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมาจัดการกับตัว Juleeve Council นะครับหรือก็คือสภา จูลีฟนะครับผม ก็คือเป็นผึ้งตัวนี้แหละครับ คือบอสนะครับผม ก็ skill หลักๆของจูลีฟนะครับ จะเป็นในส่วนของพิษนะครับผม ซะเป็นใหญ่นะครับผม นั้นเนี่ยตัวละครที่เน้นนะครับควรจะเป็นตัวที่ buff ทีมนะครับ heal แล้วก็เขาเรียกว่า immunity นะครับผม ใน boss guide เนี่ย อันนี้ผมเล่นในระดับnormal นะครับ ก็คือระดับธรรมดานะครับผม จูลิฟเนี่ยเขาบอกว่ามี poison นะครับ ซึ่งก็คือพิษนะครับ แล้วก็ stack เร็วมากนะครับผม คือต้องใช้ฮีโร่นะครับ ตัวละครนะครับที่สามารถ dispel debuff นะครับ หรือไม่ก็ให้ immunity นะครับผม ตอนนี้ทีมผมมองว่าอาจจะยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีเบลน่านะครับ เป็นตัว damage แล้วก็ก่อแตกนะครับผมวิลเดรดก็เป็นตัวเคลียร์ศัตรูเป็นกลุ่มนะครับผมแองเจลิก้าก็คือจะเป็นตัวที่ heal นะครับ แล้วก็ buff นะครับผม immunity นะครับ ส่วนมันโมนี่ก็จะเป็นตัวล้าง debuff นะครับผมหรือจะล้างพิษนั่นเองนะครับ ในเคสนี้นะครับผมวันนี้เราลง normal มันก่อนนะครับผม มาดูกันครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นฮากี้ดีกว่านะครับสภาจูบิลี่อยู่ขวาล่างนะครับ ไปกันเลยครับผม auto ไปก่อนนะครับ
Can you hold out for more?
วันนี้วันอาทิตย์แสนสุขนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ ทำงานบ้านเสร็จก็เล่นเกมผ่อนตามระยะสายนะครับ
The dawn is quietly blazing. All right, be careful.
Witness my power.
มอนโมที่เปลี่ยนคาร์นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีความว่า utility นะครับคือความน่าใช้งานนะครับ แล้วก็ประโยชน์เนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับ ได้ทั้ง heal นะครับผม ทั้งให้ immunity นะครับ แล้วก็มีลบ debuff ด้วยนะครับผม
Be okay.
แล้วก็ cooldown ไม่นานมากนะครับ skill หนึ่งก็3 turn นะครับผม แถมพออัพ rune เต็มเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ว่าถ้าเราไม่ติด debuff นะครับ cooldown เราก็จะลดลงด้วยนะครับผม
How about this?
เบาเสียงหน่อยจะเป็นอย่าง
Can you hold out for more?
Come to me.
Okay. I present to you the greatest magic. All right, be careful. That must have been painful.
อันนี้ก็รอดูก่อนนะครับผม
Will you help me? Wait!
Descending blade!
I'll go.
Here I go.
Let the goddess lead the way. Can you hold out for more?
เบลล่าก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ประโยชน์เยอะนะครับ
Dark Blade!
ก่อแตกนะครับโจมตีนะครับผม แถมเป็นตัวละครที่ทำให้ก่อแตกหมู่ได้ที่มีเพียงไม่กี่ตัวนะครับในเกมนะครับผม และเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ต่ำนะครับผม แถมพอมีของรักนะครับหรือไอเทมประจำตัวเนี่ยก็ทำให้เพิ่มความหลากหลายนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับผม
Shall we?
Witness my power.
It's going to be okay. Release mana.
Chaos!
Huh? Entertain me, please.
ใกล้แล้วครับผม
I present to you the greatest magic.
Witness my power.
Here I go.
เตรียมตัวครับ
I despise everything boring.
จบนี้ก็เจอบอสแล้วนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะมารีวิว ลงดันแมลงนะครับ กับบอสอีกตัวนะครับผม เพราะว่ามันลงแบบยากนะครับ Hell Raid นะครับผม มันลงได้แค่อาทิตย์ละครั้งนะครับ
In the name of the goddess, a prayer.
แต่ช่วงนี้ก็เก็บหินขาวไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ซื้อ ทีนี้เข้าแคมป์ครับผม ก็สุดแดมนะครับ แองเจลิ ก้า
Just as the Archdemon was going to destroy Orbis.
ไปก็เป็นอันนี้นะ ครับ
Until my stepmother joined our family, I could study and train to my heart's.
ปิดออโต้นะครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ มาแล้วครับ บอสผึ้งน้อยนะครับ
I will do my best. Will you help me?
I'm not too late,
นะครับ damage
Can you
am I?
ของซี ไซบูราน่าไม่
hold out for more?
ขึ้นอยู่กับเลือดของศัตรูด้วยนะครับ ถือว่าเป็น skill
Insignificant.
ตัวที่มีความ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ
Oh, it can't be helped.
I'll help you. Over here! All right. Oh, oh, oh. Is it time for magic? Release mana.
อ๋อ
I'll be your opponent.
มัน debuff ไม่ได้นี่เองครับ ลืมไปนะครับผม
How will the battle go? I present to you the greatest magic!
โอ้โห
Oh, I want to retire already.
I'll tear you to shreds!
Is it my turn? It's hard, but I won't give up.
เห็นไหมครับ ล้าง buff หมดเลยนะครับ
I'll keep going. I've been waiting for this moment.
All that's left is ruin. Dark Blade!
The goddess wills it. Such a pity.
ฮิวไปเลยครับผม
I'm excited. I will do my best. It's going to be okay.
Insignificant. Chaos!
I will do my best.
อ๋อแต่พลาดตรงที่ว่า
Oh,
เบลโลน่ามานะครับเนี่ย
retire already. The dawn is quietly blazing.
เพิ่ม immunity ก่อนนะครับ
Going.
I'll be your opponent.
อ๋อเขาไม่มีลบบัฟด้วยนะครับ
How will the battle go?
ตอนนี้ ได้แต่หวังว่า จะไม่ติดบัฟอะไรแล้วนะครับ
Can't be helped.
Is it time for magic? Can you hold out for more?
แจกบัฟอีกแล้วครับพี่น้อง ไปแจกดีบัฟนี่
All that's left is ruin. I will destroy everything. Slowly.
อ้าวโอเคครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่บัฟขึ้นหัว เยอะ
Is it my turn? I've been waiting for this moment.
Oh, I want to retire already.
Huh?
โอเคครับ เริ่มมีพิษมาแล้วนะครับ
Insignificant. Witness my power.
How will the battle go? I'll help you. Let me take your pain away. I will do my best.
นี่แหละครับ ประโยชน์ของ Angelic Monmo นะครับผม
The goddess wills it.
ไปได้ชิวๆเลยนะครับเนี่ยผมว่า โอ้โห
All that's left is ruin.
โอเคครับผ่านนะครับ ไม่ค่อยตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่า ตัวบอสเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผม มาดูของเผื่อแลกอะไรได้บ้าง อ๋อ มี3อัน น่าจะแลกอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม มาดูไอเทมที่ได้กันนะครับผม ไอเทม ให้ได้เป็นรองเท้านะครับ บวกเลือดนะครับ แล้วก็จะเน้นความถึกนะครับผม ป้องกันนะครับ Effect Resistance Effectiveness นะครับผม ตอนนี้ถ้าเป็นแบบ normal นะครับ ผมเหลือแค่ ตัวบอสใหญ่นะครับ เป็นราชินีอสุมาชิกนี่นะครับผม ของรางวัลก็เป็นสร้อยนะครับ stat ประมาณนี้ครับผม ถ้าเป็น Hell Red เนี่ยผมรู้สึกว่ายัง อ๋อ ก็เหลือตัวเดียวเหมือนกันนะครับผม เป็นสร้อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอเทมเลเวล88 ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ บวกเลือด เป็น Immunity Set ด้วยนะครับผม โจมตีป้องกัน Speed Effectiveness นะครับ ก็เป็น stat พื้นฐานนะครับผม นี่ต้องมาดูอีกทีในอาทิตย์หน้านะครับผม ไงวันนี้ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ